ก็ Hello กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้คุณอยู่กับผมเรนเองและในวันนี้เรามาอยู่กันในหัวข้อคร่าวๆกับ xianyun นะครับผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าช่วงนี้เนี่ยกำลังหาโปรเจกต์ใหม่ทำอยู่นะครับผมหากคลิปมาล่าช้าประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมและท้ายนี้เนี่ยผมขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับ xianyun The Cloud Retainer xianyun คือตัวละครธาตุลมใช้สื่อเวทจากเมืองหลิวเย่โดยตำแหน่งของ xianyun ในทีมนั้นจะอยู่ในตำแหน่ง buffer แล้วก็ healer ครับผมโดยการ heal ของตัวนางเองเนี่ยก็จะ heal ทุกๆคนในปาร์ตี้พร้อมๆกันเลยนะครับผมส่วนการ buff ของนางเนี่ยก็จะ buff เมื่อกด ulti แล้วก็จะ buff แค่การทุ่มโจมตีกลางอากาศเท่านั้นนะครับผมโดยการตีปกติของ xianyun เนี่ยนะครับก็เหมือนการโจมตีปกติของตัวละครสื่อเวททั่วๆไปเลยนะครับผมทุกๆคนเนี่ยจะอัพการตีปกติหรือไม่อัพก็ได้นะครับผมขึ้นอยู่กับทีมที่จะนำไปใช้ด้วยเนาะส่วน skill E ของ xianyun เนี่ยเมื่อกด1ครั้งก็จะทำการกระโดดไปข้างหน้า1ครั้งนะครับผมซึ่งสามารถกดได้ 3 ครั้งเนาะ
เอาเฮ้ยล่วงล่วงล่วง
ถ้ากด3ครั้งติดกันเนี่ยมันก็จะเป็นการกระโดดขึ้นไปในอากาศเลยนะครับผมซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยถ้าเราคลิกโจมตี1ครั้งเนี่ยตัวเจ้าวังวนเมคาเองเนี่ยก็จะพุ่งลงมาโจมตีใส่ศัตรูที่อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมหรือจริงๆจะเป็นแค่นกน้อยที่อยู่ด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะครับเมื่อกด ulti แล้ว xianyun จะทำการเรียก เครื่องบิน4ใบพัด2นี่หว่าออกมาแล้วทำการ heal เพื่อนทุกคนในปาร์ตี้พร้อมๆกันพร้อมทั้ง buff การกระโดดและการทุ่มโจมตีของเพื่อนๆทุกคนในปาร์ตี้ skill ติดตัวที่1ของ xianyun เมื่อเราใช้ skill ของ xianyun เนี่ยขึ้นไปกลางอากาศและกดโจมตีมาโดนที่ศัตรูจะทำให้อัตราคีการพุ่งลงโจมตีของคนในปาร์ตี้เนี่ยเพิ่มขึ้นสูงสุด 10% และนานที่สุด 20 วินาทีนะครับผมแต่ว่าถ้าเราใช้ xianyun พุ่งลงโจมตีโดนศัตรูแค่1คนเนี่ยการพุ่งลงโจมตีของคนในปาร์ตี้เราเนี่ยก็จะมีอัตราคีเพิ่มขึ้นมาแค่ 4% นะครับผมซึ่งจำนวนศัตรูที่โดนโจมตีแล้วก็จำนวนอัตราคีการพุ่งลงโจมตีที่เราจะได้หลังจากโจมตีศัตรูเนี่ยก็จะเรียงตามที่ผมชี้ให้ทุกท่านดูเลยนะครับผมส่วน skill ติดตัวที่2ของนางเนี่ยถึงผมจะเคยบอกว่าหลังจากกด ulti ของ xianyun แล้วเนี่ยนางเนี่ยจะทำการ buff การกระโดดของเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ buff การพุ่งลงโจมตีของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจริงๆเนี่ยมันมาจาก passive อันนี้ล้วนๆเลยนะครับผมแต่ว่า passive อันนี้เนี่ยก็จะไปอิงกับการกด ulti ของนางอีกทีนะครับผมผมเลยบอกไปอย่างนั้นเนาะว่าต้องกด ulti ก่อนเนาะถึงจะ buff เพื่อนได้แต่จริงๆแล้วเนี่ย ulti เนี่ยมีไว้แค่ heal นะครับผมถ้าคุณไม่ปลดล็อก xianyun จนถึงเลเวลที่กำหนดเนี่ยก็จะไม่สามารถทำให้ ulti ของ xianyun เนี่ย buff เพื่อนร่วมทีมได้นะครับผมก็ตรงนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับส่วน skill ติดตัวที่3ของ xianyun เนี่ยก็ขอสรุปให้สั้นๆเลยนะครับผมถ้ามี xianyun อยู่ในทีมเนี่ยทุกๆครั้งที่เราใช้เครื่องร่อนเวหาเนี่ยก็จะร่อนไปข้างหน้าได้ไวขึ้นนะครับผมจริงๆก็ไม่ใช่ข้างหน้าแล้วครับผมก็ไปทางไหนก็ไวขึ้น 15% ทั้งนั้นแหละครับ ส่วน artifact ที่แนะนำให้ xianyun ของทุกคนใส่เนี่ยแน่นอนครับผมถ้าเป็น support หรือว่า healer ธาตุลมแล้วเนี่ยยังไงยังไงก็หนีไม่พ้น Viridescent Wanderer หรือว่า VV ของเราอยู่แล้วนะครับผมส่วนอัตราการฟื้นฟูพลังงานที่แนะนำเนี่ยก็คือประมาณ 180ถึง250 นะครับผมที่เขียนไว้แนะนำเลยเนาะนาฬิกาเนี่ยให้ใส่เป็นฟื้นฟูพลังงานถ้วยให้ใส่เป็นพลังโจมตีส่วนหมวกเนี่ยจะเป็นพลังโจมตีหรือว่าจะเป็นโบนัสการรักษาก็แล้วแต่ทุกท่านเลยนะครับผม ส่วนอาวุธเนี่ยก็ตามที่ได้เรียงไว้เลยนะครับผมแต่ว่าก็อาจจะมีคลาดเคลื่อนไปบ้างเนาะเพราะว่าผมเนี่ยทำคนเดียวเนาะอาวุธที่แนะนำจริงๆเนี่ยถ้าไม่ใช่อาวุธประจำตัวของนางไปเลยเนี่ยก็จะเป็น Osborne Eye แล้วก็ Favo นะครับผมบางคนอาจจะถามผมว่าอ้าวพี่แล้วอาวุธประจำตัวล่ะไปไหนก็แน่นอนครับผมว่าอาวุธประจำตัวเนี่ยก็ถือว่าดีเป็นอันดับแรกอยู่แล้วนะครับผมซึ่งด้วยความที่ว่ามันดีเป็นอันดับแรกนั่นแหละครับผมทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วเนาะว่ายังไงมันก็ดีต่อตัวละครตัวนี้อยู่แล้วฉะนั้นผมก็ไม่ขอเอามาใส่ในนี้นะครับผมเพราะว่าทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วนะครับ ถัดมาในเรื่องทีมเลยนะครับผมถ้าให้ว่ากันในแง่ของตัวละครธาตุลมแล้วก็ตัวละครที่สามารถกด ulti แล้วฮิวเพื่อนร่วมทีมได้ทั้งปาร์ตี้เนี่ยแน่นอนครับผมมันคือจีนดันโจดีๆนี่เองนะครับผมแน่นอนครับผมในตี้ที่ต้องการตัวละครธาตุลมหรือว่าในตี้ที่ต้องการตัวละครที่ฮิวเพื่อนร่วมปาร์ตี้ได้ทุกๆคนในเวลาเดียวกันเนี่ย xianyun เนี่ยก็สามารถไปอยู่ในทีมเหล่านั้นได้อย่างสบายๆเลยนะครับผมแต่ว่า xianyun เนี่ยก็จะมีพิเศษกว่านั้นอยู่นิดหน่อยตรงที่ว่าถ้าเป็นทีมที่เน้นการทุ่มโจมตีกลางอากาศเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพดีกว่าการใช้ตัวละครตัวอื่นเป็นพิเศษเลยนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยจะนำตัวละคร xianyun ไป buff ตัวละครที่ไม่ได้มีการโจมตีพุ่งลงจากอากาศก็ได้เช่นกันนะครับผมเพราะว่าหลังจากกด ulti แล้วเนี่ย xianyun เองจะทำการ buff การกระโดดของเพื่อนๆทุกคนในปาร์ตี้นะครับผมแน่นอนครับผมว่าเพื่อนๆก็สามารถกระโดดได้สูงขึ้นและสามารถทุ่มโจมตีลงมาได้อย่างสบายๆนะครับผม ก็จบกันลงไปแล้วนะครับผมกับคร่าวๆกับตัวละคร xianyun เนาะหรือว่าห่างหายไปนานเลยนะครับผมกับซีรีส์คร่าวๆกับตัวละครต่างๆเนี่ยก็เพิ่งจะมาได้ทำก็ xianyun นั่นแหละครับผมแล้วก็เกือบไม่ได้ทำด้วยเพราะว่าหลุด rate เนาะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งสุ่มเซียวไป 49 roll แล้วก็อยู่ๆก็ออกเฉยเลยเดี๋ยวจะทำเซียวทีหลังนะครับผมก็ขอทำคลิปอื่นก่อนแป๊บหนึ่งเนาะเซียวอาจจะมาสัปดาห์หน้านะครับผมถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตัวผมด้วยนะครับผมหากมีคำถามอะไรก็ทิ้งเอาไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมผมจะพยายามตอบให้ได้ทุกคำถามสำหรับตอนนี้เอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ